สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่างหน่องก็ได้มาซ่อมรถให้ลูกค้านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ค่ะเพิ่งมาถึงนะคะ ก็ต้องลองเช็คอาการดูก่อนนะคะว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ถึงจะดำเนินการซ่อมและวิเคราะห์อาการต่อไปนะคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจอยากจะจ้างช่างหน่องไปซ่อมรถแบ็คโฮนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า หก สาม นะคะ และอีกหนึ่งเบอร์ให้คำปรึกษาค่ะ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า ห้า นะคะ ส่วน เอ่อ หากเพื่อนๆมีน้ำใจนะคะ ก็ ก็รับได้เช่นกันนะคะ <chuckles> บาง บางทีก็ให้คำปรึกษาจนซ่อมรถเสร็จเนาะ ก็มีแค่คำว่าขอบคุณน่ะ ก็ทำดีได้ดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทำดีได้ดีนะคะ ได้ ได้ให้น้ำใจก็ได้คำขอบคุณกลับคืนมานะคะ ก็ มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่างก็ต้องเสียเวลาให้คำปรึกษาไปจนซ่อมรถเสร็จนะคะ ก็ไม่ได้อะไรนะคะ เงินก็ไม่ได้ <chuckles> คือทำดีได้ดีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากจะปรึกษางานกับช่างหน่องนะคะ ก็โทรกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า ห้า นะคะ ขอเป็นช่วงเวลาที่สะดวกนะคะ ก็จะเป็นช่วง แปดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้านะคะ ช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ หกโมงถึง สามทุ่มนะคะ ก็จะเป็นเวลาที่ช่างจะตอบปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างสะดวกนะคะ ช่วงกลางวันช่างก็จะทำงานนะคะเพื่อนๆ ส่วนเลขบัญชีที่จะ อ่า ให้ค่าครูนะคะ ก็จะแปะลิงก์ในลิงก์ไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ ช่างหน่องก็กำลังเทสรถอยู่นะคะว่า เอ่อ รถ